ลุงข้างทาง ตอนที่ สี่สิบเอ็ด คุณครูขวัญเรือนจำต้องกลับไปสอนที่หมู่บ้านน้ำขาม เมื่ออาการดีขึ้น เพราะโรงเรียนเปิดเทอม และอัตราครูก็ขาดแคลนอย่างมาก ผอ.โทรมาขอร้องแกมคำสั่งกับเธอ คุณหมอเชียรวงศ์อาสาไปส่งเธออย่างเต็มใจ แล้วหัวใจเขาก็พองโต เมื่อขวัญใจขอตามไปส่งพี่สาวด้วย หลังจากนั้นเธอจะกลับมาหมู่บ้านนาโดน เพื่อเตรียมตัวเข้าเรียนพร้อมนาถยา เนื่องเพราะขวัญใจยังเป็นเด็กสาวอยู่ ขากลับมานาโดนให้นั่งมากับคุณหมอสองต่อสองย่อมไม่เหมาะสม ถึงแม้ว่าหมอจะเป็นสุภาพบุรุษตัวจริงก็ตาม คุณพิมพ์เห็นความจริงข้อนี้จึงปรารภกับครอบครัว นาถยาพอรู้เรื่องก็ร่ำร้องอยากไปด้วย แต่คุณพิมพ์ไม่อนุญาต เพราะน้องสาวอ่อนวัยไร้เดียงสาพอๆกับขวัญใจ เกิดอะไรขึ้นจะกลายเป็นภาระ และช่วยหมอเชียรวงศ์ไม่ได้เลย คณะสามสหายก็ภารกิจรอบตัว ไหนจะต้องลงกล้างานสวนงานไร่ และเรื่องปลูกโรงเรือนกับสร้างห้องน้ำที่บ้าน เพื่อให้เพียงพอกับจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้น ไม่มีใครปลีกตัวไปเป็นเพื่อนได้เลย มาลัยรีบเสนอตัวเองทันที ให้มาลัยไปก็ได้ค่ะ มาลัยนอกจากช่วยทำกับข้าวและงานบ้านเล็กๆน้อยๆแล้ว ก็ไร้เรื่องราวอะไร เกรงใจจะแย่อยู่แล้ว เจ้าจ๋ายพอได้ยินก็ตลกหามทันที อ๋อ ตั้งหนึ่งวันหนึ่งคืนไอ้นารามันก็อกแตกตายเท่านั้น <laughs> คุณพิมพ์ปรีเข้ามาจะประทุษร้ายสามีทันที แต่มาลัยจับแขนเพื่อนสาวไว้ทัน คุณจ๋ายแกหยอกเล่นหรอกค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาลัยจะไปเตรียมตัวนะคะ นาราเดินมากุมมือภรรยา พูดจาฝากฝัง ฝากดูแลครูขวัญเรือน และขวัญใจน้องสาวของเราด้วยนะมาลัย หญิงสาวยิ้มอย่างอ่อนหวานรับคำสามี ทันใดนั้นก็มีเสียงเอตโรขึ้น จะไปไหนเจ้าคะ ให้พรายไปด้วย ทุกคนหันไปมองผู้พูดอย่างแปลกใจ นางพรายไม่เคยแสดงเจตนาเลยว่า อยากไปห่างจากบ้านแสนสุข โดยเฉพาะน้องนาถยา อีกอย่างตอนนี้เธอรับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงสมาชิกใหม่ห้านาง เอ๊ะ มาลัยถามยิ้มยิ้ม ทำไมแม่พรายถึงอยากไปด้วย เบื่อดูแลลูกศิษย์สาวๆแล้วหรือจ๊ะ แม่พรายก้มหน้าแปลกๆ คือตอนนี้มีคนในบ้านเราพลุกพล่าน รบกวนคลื่นวิญญาณพราย อยากออกไปห่างๆสักพัก เพื่อคุมจิตวิญญาณให้อยู่กับร่องกับรอย ส่วนเด็กๆพวกนั้นว่านอนสอนง่ายจะตายเจ้าค่ะ ไม่มีอะไรต้องห่วงเลย ทุกคนกำลังคิดถึงเหตุผลของนางพราย แต่ก็ต้องชะงัก เมื่อรถสิบล้อคันหนึ่ง วิ่งมาจอดที่รั้วหน้าบ้าน นางพรายเห็นเข้าก็หน้ามุ่ยทันที แต่ไม่มีใครทันสังเกตเห็น เพราะทั้งหมดมุ่งความสนใจไปยังชายหนุ่มหน้าตาคมสันผู้หนึ่ง อยู่กันพร้อมหน้าเลยนะครับ ผมขนไม้มาให้ และเอาคนมาช่วยสร้างโรงเรือนด้วย จะได้สร้างเสร็จเร็วๆ ปลัดจงร้องทักมาแต่ไกล อสผู้ใหญ่จงทั้งสามโบกมือให้สามสหายอย่างรู้กัน แล้วเขาก็ช่วยกันขนไม้ลงจากรถอย่างแข็งขัน ชาวคณะมองกันอย่างตื่นๆ เจ้าจ่ายพูดขึ้นเสียงอ่อยอย่างซาบซึ้ง อะไรกันครับผู้ใหญ่ คุณจะช่วยพวกเรามากไปแล้ว ไม่รู้ละ ถ้าคุณยืนยันจะช่วยให้ได้ ผมจะจ่ายค่าไม้ค่าเสียเวลาและค่าแรงให้คุณ ผู้ใหญ่จงยิ้มร่าอย่างอารมณ์ดี เขามองหน้าทุกคนแล้วผงกหน้าทักทาย รวมถึงนางพรายด้วย เขายิ้มให้หล่อนอย่างไม่มีนัยยะอะไรให้ใครจับได้ ถ้าผมปฏิเสธไม่รับค่าจ้างเรื่องคงไม่จบ เอาเป็นว่าคุณจ่ายให้ค่าแรงคนของผมตามสมควรแล้วกัน ส่วนผมขอคิดแพงเป็นพิเศษหน่อย ชาวคณะมีสีหน้าสะดวกใจขึ้น เจ้าจ่ายรีบพูดขึ้น เอาสิครับผู้ใหญ่ จะเรียกเท่าไรก็ว่ามา พวกผมจะไม่ต่อสักคำ คุณรับปากแล้วนะ ผู้ใหญ่จงตาเป็นประกาย ผมขอมื้อเย็นกับไวน์ที่บ้านหลังนี้เป็นเวลาหนึ่งเดือน โถ คุณพิมพ์ร้องอย่างอ่อนใจ นั่นไม่นับนี่คะ คุณจงจะมากินข้าวที่บ้านเราเมื่อไหร่ก็ได้ทุกเมื่อ ไม่จำเป็นต้องเกี่ยวกับเงินเลย แต่ผมกินจุนะครับ นายจงหัวเราะอย่างอารมณ์ดี แต่แล้วสีหน้าเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย เมื่อนางพรายจับมือมาลัยและสะบัดหน้าไปทางอื่น อย่างลุกลี้ลุกลน นั่นคุณมาลัย คุณหมอครูขวนเรือนและน้องขวัญใจ พร้อมจะไปแล้ว รีบเตรียมตัวกันเถิดค่ะ เดี๋ยวพวกเขาจะรอนาน นางพรายจูงมือมาลัยเหมือนรีบร้อนเสียเต็มประดา ผู้ใหญ่หนุ่มมองตามอย่างผิดหวัง นายยอดประคองครูขวนเรือนเดินลงเรือนมาอย่างทนุถนอม ถ้าเหตุการณ์เลวร้ายที่เกิดกับหญิงสาว มีผลดีอะไรตามมาบ้าง นั่นคือทั้งคู่เปิดหัวใจเข้าหากัน มาลัยซึ่งเก็บของจำเป็นเสร็จแล้วกับนางพราย เดินมาขึ้นรถโฟร์วีล เจ้าหยกขอให้คุณหมอขับรถเขาแทน เพราะระยะทางไกล ทั้งหมดจะได้นั่งกันสบายๆ ไปไหนกันหมดแล้วคะคุณหมอ มาลัยถามเมื่อเห็นลานหน้าบ้านว่างเปล่า ไม่มีชาวคณะอยู่ ช่วยกันขนไม้ไปปลูกเรือนครับ คุณหมอตอบอย่างอารมณ์ดี เพราะมีหญิงสาวเจ้าของหัวใจนั่งรถมาด้วย พี่ยอดคนเดียวแบกไม้เสียครึ่งรถ อสของผู้ใหญ่ตกใจมองกันตาค้างเลยครับ มาลัยนั่งเบาะหน้าคู่กับคุณหมอเชียรวงศ์ เห็นช่อดอกไม้วางอยู่บนคอนโซลหน้ารถ ก็เลิกคิ้วสวยอย่างแปลกใจ เอ๊ะ คุณหมอ ดอกอะไรคะ กลิ่นหอมหอมเชียว ถ้ามาลัยทายไม่ผิดคงเพิ่งเด็ดมาใช่ไหมคะ ดูสิ ดอกยังสดสวยอยู่เลย สีฟ้าแกมเหลือง คุณหมอถึงเป็นคนละเอียดอ่อน แต่ในบางมุมแล้ว เขาก็คือผู้ชายธรรมดาดีๆนี่เอง เห็นสิ่งสวยงามก็ชมว่าสวย ไม่ได้ลึกซึ้งอะไรกว่านั้น ครับ เห็นผู้ใหญ่จงบอกว่าชื่อดอกฟ้ามุ้ยอะไรนี่แหละ เป็นกล้วยไม้ป่า แกเข้าป่าไปเก็บมาให้ตั้งแต่ฟ้ายังไม่แจ้ง บอกว่ากลิ่นหอมของมันจะทำให้เราสดชื่นตลอดการเดินทาง มาลัยได้ยินแล้วก็อดเคลิ้มฝันไม่ได้ นึกถึงความหลังเมื่อครั้งเธอยังเป็นผู้สาว นราสามีของเธอ เอาดอกไม้มาวางที่ศาลเป็นประจำ แหม เห็นมาดสมชายทุกกระเบียดนิ้วอย่างนั้น ผู้ใหญ่จงแกก็อ่อนโยนนะคะ ทำยังกับชายผู้ตกอยู่ในความรัก ลงทุนเข้าป่าแต่เช้าไปเก็บดอกไม้มาให้สาว ความคิดบางอย่างของหมอหนุ่มสว่างวาบขึ้น ลอบดูหญิงสาวคนหนึ่งทางกระจกมองหลัง แล้วบอกกับตนเองในใจ เห็นทีเขาต้องตีสนิทกับผู้ใหญ่จงให้มากกว่าเดิม จะได้สอบถามถึงแหล่งดอกไม้นี้ในป่า เขาจะได้ตื่นแต่เช้าไปเก็บมาฝากใครบางคน นางพรายนั่งนิ่ง ไม่ช่างพูดเหมือนเคย ความคิดบางอย่างวนเวียนในสมองเธอ รถโฟร์วีลที่คุณหมอเชียรวงศ์ขับวิ่งตามทางอย่างราบรื่น ไม่มีอุปสรรค จนกระทั่งผ่านหลักกิโลเมตรที่ ยี่สิบสี่ ก็เห็นด่านตรวจตั้งรออยู่ข้างหน้า ให้มันได้อย่างนี้สิ หมอเชียรวงศ์พูดออกมาด้วยสีหน้ารำคาญ อารมณ์ที่ดีมาตลอดขุ่นขึ้นเล็กน้อย มาตั้งจุดสกัดอะไรเอาบนถนนสายนี้ ใครมันจะเพี้ยนมาขนยา รถเก๋งซีดานข้างหน้าหักเข้าไหลทาง เพื่อให้ตำรวจตรวจรถ ตำรวจจราจรคนหนึ่งโบกมือเป็นสัญญาณให้รถหมอเชียรวงศ์หยุดรอก่อน เพราะรถของเขาจะเป็นคันต่อไป ทั้งหมดมองดูตำรวจปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่ใส่ใจนักในตอนแรก แต่แล้วมาลัยที่สายตาเฉียบคม ก็ตั้งข้อสังเกตขึ้น เอ๊ะ ตำรวจนายนั้น ล้วงเข้าไปในช่องล้อรถและหยิบอะไรออกมา คำพูดของมาลัยกระตุ้นความสนใจหมอเชียรวงศ์ขึ้นมาทันที เนื่องจากเขามีทัศนคติที่ไม่ดีกับเจ้าหน้าที่ของรัฐมาก่อนหน้านี้ แต่เขาเพ่งเต็มที่แล้ว ด้วยความจำกัดของระยะห่าง จึงเห็นเพียงตำรวจถือถุงอะไรใบหนึ่งในมือ เรียกคนขับรถที่หน้าถอดสีลงมาโต้เถียงกันใหญ่ นางพรายเห็นว่าสถานการณ์ไม่ปกติ ก็เลยเงี่ยหูฟัง สักพักก็ถอนหายใจพูดกับคุณหมอกับมาลัย มีการเล่นไม่ซื่อเกิดขึ้นแล้วเจ้าค่ะ พรายไม่รู้ว่าใครผิดหรือถูก แต่เจ้าหน้าที่บ้านเมืองยืนยันว่าพบยานรกถุงนั้นจากรถผู้ชายคนนั้น เอาอย่างนี้พรายจะใช้พลังช่วยให้คุณหมอได้ยินคำสนทนา คุณหมอสบตากับมาลัยอย่างรู้กัน แววกังวลฉายวูบออกมา ดวงตาทั้งคู่ หมอเชียรวงศ์เปิดกระจกรถลงทันที ได้ยินเสียงแว่วมาจากการชักนำของนางพราย เฮ้ย ยาอะไรกันคุณตำรวจ ผมไม่ได้ค้ายา และไม่เคยเล่นยา มีใครเล่นตลกกับผมแน่ ชายคนขับรถซีดานเหงื่อแตกพลั่ก พูดขึ้นด้วยเสียงสั่นๆ นายตำรวจคนนั้นทำหน้าเคร่งขรึม ก็ผมค้นเจอจากรถของคุณ อย่ามาเสียเวลาปฏิเสธตรงนี้เลยครับ ผมมีความจำเป็นต้องควบคุมตัวคุณไปโรงพัก คุณไปยืนยันกับสารวัตรสอบสวนดีกว่า ชายคนนั้นหน้าซีดเป็นไก่ต้ม แก้ตัวละล่ำละลัก อะไรกันคุณตำรวจ ผมถูกยัดยาผมไม่ยอมแน่ แต่แล้วเขาก็ทำสีหน้าเหมือนมองเห็นอะไรเราๆอ๋อ รู้แล้ว เขาเค้นเสียง ตอนผมแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มก่อนหน้านี้ ผมถือโอกาสเข้าห้องน้ำ ออกมาเห็นเด็กปั๊มมันทำอะไรลับๆล่อๆที่ล้อรถผม พอผมถามมันบอกว่าเช็คยางลมให้ ผมกำลังรีบเลยไม่เฉลียวใจที่แท้ ก็รู้เห็นเป็นใจกันนี่เอง <laughs> คุณอย่ามาใส่ร้ายเจ้าหน้าที่นะเดี๋ยวจะโดนอีกกระทง นายตำรวจคนนั้นพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงมีอารมณ์ขึ้นมา คุณไปกับพวกผมดีๆ ไม่อย่างนั้นผมจะถือว่าคุณขัดขืนไม่สวยแน่ เพราะตำรวจจำเป็นต้องใช้กำลังนำตัวคุณไป ผมผมไม่ไป ชายคนนั้นยืนยันกระต่ายขาเดียวผมไม่ผิด และผมจะรีบไปเยี่ยมเมียที่โรงพยาบาลเห็นใจผมเถอะเมียผมเจ็บหนัก ถ้าอย่างนั้นเราพูดกันได้ นายตำรวจคนนั้นมีสีหน้าสบใจ ชี้มือไปยังป่าละเมาะลับหูลับตาคน ลึกเข้าไปจากไหล่ถนน ผมไม่ทำอะไรคุณหรอกแค่อยากพูดด้วยดีๆด่านจะได้ปล่อยรถคันต่อไปเข้ามาตรวจ คุยคุยอะไรชายคนนั้นถามอย่างงงๆท่าทางเขาไม่รู้ในสิ่งที่นายตำรวจพยายามจะบอกเป็นในๆมาเถอะนา แล้วมันจะเป็นผลดีกับตัวคุณเอง นายตำรวจทำท่าจะดุลไหลให้ชายคนขับ เดินไปยังที่ที่เขาต้องการ ความอดทนของหมอเชียรวงศ์สิ้นสุดลงแค่นั้น เขาเปิดประตูรถผางออก ลุกพรวดพราดออกไปยืนบนถนนทันทีร้องเปล่าๆคุณอย่าไปตกลงอะไรกับมันเป็นอันขาดผมจะเป็นพยานให้คุณเอง นายตำรวจที่ยืนหน้าสุดทำหน้าที่โบกรถในตาเหลือกรีบเข้ามาขวางทันที เข้ามาไม่ได้กลับไปนั่งในรถผมกำลังจะเรียกรถคุณตรวจเป็นคันต่อไปพอดี ในตาคุณหมอนั้นมีแววดูแคลนมองแง่งบนบ่าแล้วพูดเสียงแข็ง คุณตั้งด่านได้ยังไงครับ ทั้งด่านมีแต่ชั้นประทวนไม่มีระดับสัญญาบัตรมาคุมเลย ตามกฎหมายและระเบียบที่ผมรู้มาไม่ได้เป็นอย่างนี้ พวกคุณเอาอำนาจอะไรมาตั้งจุดสกัดตรงนี้ มีใบคำสั่งผู้อำนวยการทางการหลวงหรือเปล่า นายตำรวจผู้นั้นรู้ตัวว่าเจอหมูไม่กลัวน้ำร้อนเข้าให้แล้ว ลักษณะท่าทางการพูดจาบ่งบอกว่า เป็นคนไม่ยอมลงให้ง่ายๆส่วนนายตำรวจคนที่กำลังจะพาหมูไปชนปังตอเผอิญหันมาเห็นสถานการณ์ทางนี้ไม่ค่อยดี จึงบอกให้ชายคนขับรถซีดานรอก่อน แล้วรีบวิ่งมาทันที มีอะไรฮะ หน้าตาเขาเห็นได้ชัดว่าไม่สบอารมณ์ มาลัยใจเต้นระทึก เห็นท่าไม่ดีเลยรีบหันมาบอกกับนางพราย แม่พรายช่วยดูแลครูขวัญเรือนกับน้องขวัญใจด้วยมาลัยเป็นห่วงคุณหมอจะลงไปอยู่เป็นเพื่อน ขอทิ้งสถานการณ์ทางนี้ไว้ก่อน แล้วจะย้อนกลับมา เนื่องจากมีอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นกับครอบครัวแสนสุขซึ่งสำคัญไม่แพ้กัน ขณะนั้นคณะแสนสุขและทีมผู้ใหญ่จง ช่วยกันตั้งเสาไฟไปแล้ว ยี่สิบสอง ต้น สาเหตุที่ต้องมากมายขนาดนี้ เพราะจิตใจอันดีงามของเจ้าใจกับคุณพิมพ์ ที่ประสงค์จะให้สาวๆชาวดอยแต่ละนาง มีห้องเป็นของตัวเองเพื่อความเป็นส่วนตัว เจ้าใจปรึกษาภรรยาและเหล่าเพื่อนรักแล้ว ตั้งใจจะปลูกโรงเรือนให้ดูสวยงามแบบบังกะโล ไม่ใช่เรือนแฝกกระจอกแบบขอไปที คณะแสนสุขเห็นพ้องต้องกันว่า จะเลี้ยงสาวๆแบบญาติไม่ใช่คนใช้ ผู้ใหญ่จงแสดงศักยภาพออกมา เขาแนะนำการวางโครงเรือนอย่างผู้มีความรู้ในการสร้างบ้าน สาวๆทำงานอย่างไม่ย่อท้อ ช่วยกันเอาเลื่อยสองมือ เลื่อยไม้ให้เป็นแผ่นกระดาน ทั้งเป็นไม้บน ไม้พื้น เนื่องจากเจ้าจ๋ายปฏิเสธไม่ใช้ไม้ไผ่ ไม้แฝกที่ดูเหมือนสร้างให้คนงานซุกหัวนอนไปอย่างนั้น สาวชาวดอยกราบขอร้องคุณพิมพ์ว่าอย่าห้ามพวกเธอทำงานหนักเยี่ยงผู้ชาย จนคุณพิมพ์เหนื่อยใจที่จะห้าม นาถยาน้องสาวเธอก็พลอยเป็นไปด้วย เห็นการเลื่อยไม้เป็นเรื่องสนุก คุณพิมพ์เห็นแล้วนึกปลงว่าประเดี๋ยวเหนื่อยเมื่อไหร่ก็คงเลิกกันเอง นายยอดคอยมองอยู่ไม่ห่าง เมื่อใดที่เลื่อยติดไม้ เขาจะรีบมาถอดเลื่อยออกให้ทันที ด้วยการดึงเพียงครั้งเดียว สร้างความตกใจมิใช่น้อย แก่ทีมผู้ใหญ่จงในด้านพละกำลัง วางโครงเสร็จจะปูพื้นไม้ ก็มีรถจิ๊บคันหนึ่ง วิ่งมาจอดหน้าบ้าน คุณพิมพ์หันไปมองแล้วรู้สึกไม่คุ้นตาแม้แต่น้อย หากแต่ผู้ใหญ่จง ซึ่งอยู่ในแวดวงพูดขึ้นเมื่อเห็นตราข้างรถ รถราชการมาทำไมกัน ท้ายประโยคเหมือนเขาตั้งคำถามกับตัวเอง ก่อนหันไปบอกคุณพิมพ์ เจ้าหน้าที่จังหวัดเขาตั้งใจมาบ้านคุณพิมพ์แน่นอน ไปเชิญเขาเข้ามาเถิดครับ จะได้รู้ว่าเขามากันทำไม ผมขออนุญาตตามไปดูด้วย เขาขอคุณพิมพ์อย่างสุภาพ คุณพิมพ์ผงกศีรษะโดยไม่ลังเล ไปกันค่ะคุณจง แล้วเธอก็ยกมือห้ามเจ้าจ๋ายที่ขยับจะเดินตาม พี่จ๋ายอย่าตามมาเลย พี่ยังไม่ส่างเมาดี ให้พิมพ์ไปคุยเอง เจ้าจ๋ายชะงักเท้า หันไปพูดกับสองเพื่อนรักด้วยสีหน้าไม่วางใจ เอ๊ะ ถ้ามันยังไงยังไง อยู่ดีๆทำไมเจ้าหน้าที่จังหวัดมาบ้านเรา มันถามขึ้นอย่างสงสัยมากกว่าจะกลัว นาราเงียบอย่างประเมินสถานการณ์แต่เจ้าหยกยิ้มแค่นๆอย่างไม่ครั่นคราม จะมาด้วยเรื่องอะไรก็ได้ทั้งนั้นต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาพวกเราทำวีรกรรมไว้หลายเรื่อง ซึ่งก็ล้วนแล้วแต่ไปขัดผลประโยชน์คนมีอำนาจ มาถึงตอนนี้ ฉันจะไม่แปลกใจเลยว่าจะมาดีหรือมาร้าย สามสหายอดใจรอ มองคุณพิมพ์กับผู้ใหญ่จง คุยกับชายในชุดสีกากีสามคนหน้าบ้าน นายอึ่งหนึ่งในอสผู้ใหญ่จง ซึ่งรักน้ำใจอันกว้างขวางของสามสหาย หยุดงานชั่วคราวเดินมากระซิบบอกทันที มาจากกรมที่ดินครับนาย ผมจำไม่ผิดแน่นอน ถ้าจะมีปัญหาแล้ว ปกติ เจ้าหน้าที่พวกนี้ไม่มีเรื่องไม่มา เจ้าจ่ายได้ยินแล้วหัวคิ้วชนกันทันที พูดตอบเสียงแผ่วเบา ขอบคุณครับพี่อึ่งที่บอก ผมไม่ลืมน้ำใจแน่นอน คุณพิมพ์กับผู้ใหญ่จงเดินนำหน้าเจ้าหน้าที่ทั้งสามมายังพื้นที่ที่กำลังปลูกสร้าง แม้จะพยายามปกปิดเพียงใด แต่ด้วยความสนิทชิดเชื้อ ก็มองออกว่าสีหน้าคุณพิมพ์มีแวววิตก ผู้ใหญ่จงแนะนำเจ้าหน้าที่ทั้งสาม เจ้าหน้าที่สามท่านนี้มาจากสำนักงานที่ดิน ซึ่งสังกัดกรมที่ดินคุณพิเชษฐ์คุณประวิตรคุณสวง เจ้าหน้าที่ทั้งสามได้แจ้งจุดประสงค์ในการมาให้ผมในฐานะผู้ใหญ่บ้านทราบแล้ว แต่คงต้องให้ชี้แจงกับคุณใจและคุณพิมพ์ซึ่งเป็นเจ้าของที่โดยชอบด้วยกฎหมายอีกที ทั้งสองฝ่ายแสดงความเคารพต่อกันพอเป็นพิธี ต่างทราบว่ามากมารยาทต่อไปก็เสียเวลาเปล่าๆ เจ้าใจจึงพุ่งเข้าประเด็นทันที พวกคุณมีธุระอะไรหรือครับ เผอิญพวกผมมีงานรออยู่อีกเยอะ ดังนั้นขอรบกวนพวกคุณทำให้พวกเราเสียเวลาน้อยที่สุด ผมจะขอบใจเป็นอย่างมาก เจ้าหน้าที่พิเชษไม่เปลี่ยนสีหน้าแม้แต่น้อย กับการพูดแดกดัน เหมือนเขาเตรียมพร้อมมาแล้วที่จะเจอ ถ้างั้นผมขอเข้าเรื่องเลยแล้วกัน ที่ดินคุณตรงนี้กี่ตารางวา เขาหมายถึงตรงที่กำลังปลูกสร้างโรงเรือนอยู่ เจ็ดไร่กว่าๆครับ ผมมีเอกสารนสสี่ ซึ่งสำนักงานที่ดินมีใบสำรองแล้ว เจ้าใจพยายามสงบใจ ตอบตรงคำถามเพื่อให้จบจบเรื่อง เพราะเขาเหม็นหน้านายคนนี้เต็มที เหมือนเจ้ากรมพิเชษซ่อนรอยยิ้มในใบหน้า ผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องใบครอบครองหรอกแต่ที่มาวันนี้คือต้องการพิสูจน์หลักเขตว่าตรงกับโฉนดไหมเนื่องจากเจ้าของที่ดินติดกับคุณต้องการให้คุณขุดดูหลักเขตเพราะเขากำลังจะขายที่ดิน เจ้าใจนิ่งอึ้งไปเพราะตามเกมไม่ทัน เขาระงับความโกรธอยู่ เพราะนึกว่าถูกล้อเล่น หลักเขตมันเหมือนเดิมมายี่สิบกว่าปีแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ทำไมจำเพาะต้องมาดูตอนนี้ คุณก็เห็นว่าผมกำลังก่อสร้างบ้านอยู่ต้นทุเรียนที่ผมบ่มเพาะมาเป็นปีๆก็มีหลายต้น ลงทุนลงแรงไปเท่าไร นายพิเชษสายหน้า ผมเสียใจแต่ถ้าคุณจะปลูกสร้างอะไรบนที่ดินผืนนี้ คงต้องเป็นหลังจากแสดงหลักเขตให้เจ้าหน้าที่รังวัดมาตรวจดูเพื่อยืนยันเสียก่อน บาดซบ ในที่สุดเจ้าใจก็อดรนทนไม่ไหว แบบนี้มันแกล้งกันชัดๆใครส่งคุณมา แสดงว่ารู้ว่าที่ผืนนี้แต่เดิมเป็นสระ ผมลงทุนถมที่ดินไปตั้งห้าเมตร ใครจะไปขุดออกไหว ต่อให้ใช้รถแบ็คโฮมาขุดก็กินเวลาเป็นเดือนๆ ผลไม้ที่ผมลงไว้ฉิบหายหมด ผมขอแสดงความเสียใจอีกครั้ง นายพิเชษยิ้มอย่างผู้มีชัย นายปานเขามีสิทธิ์ตามกฎหมาย ที่จะขอดูหลักเขตก่อนขายที่ดิน ส่วนความรับผิดชอบในการขุดและรื้อถอนเป็นความรับผิดชอบและค่าใช้จ่ายของคุณทั้งหมด ทันทีที่ได้ยินชื่ออารมณ์เจ้าใจก็เหมือนภูเขาไฟระเบิดด่าทอลั่นระยำ ไอ้ปานมันก็น้องไอ้ปันพ่อไอ้เฮียชานนั่นเอง พวกมึงสมรู้ร่วมคิดกัน นารากับเจ้าหยกรีบเข้ามาล็อกตัวเจ้าใจก่อนที่มันจะอาละวาดทำร้ายเจ้าหน้าที่ คุณพิมพ์สูดลมหายใจลึกๆเดินมาพูดกับนายพิเชษอย่างใจเย็นที่สุด ขอเวลาพวกเราก่อนค่ะ จะมาทำปุบปับอย่างนี้พวกเราตั้งตัวไม่ทันหรอก แล้วฉันจะให้คำตอบ นายเชษโค้งศีรษะให้ปั้นหน้าพูดยิ้มแย้ม ขอบคุณครับที่ให้ความร่วมมือกับทางราชการ แต่เกรงว่าทางผมมีเวลารอคำตอบอีกแค่สองอาทิตย์เท่านั้น หลังจากนั้นคงต้องใช้กฎหมายบังคับ พวกผมลาละ ด้วยความกระหยิ่มใจในชัยชนะวันนี้ ก่อนกลับเขาจึงทำทีไปมองไม้ต้นที่กำลังถูกเลื่อยค้างทิ้งอยู่ แซงอุทานอย่างแปลกใจเอ๊ะ นี่มันไม้สนเอามาได้อย่างไร ขออนุญาตตัดหรือยังอ้าว แล้วเด็กพวกนี้ แรงงานต่างด้าวถูกกฎหมายไหม พวกคุณต้องอธิบายแล้ว คณะแสนสุขโกรธจนพูดไม่ออก ผู้ใหญ่บ้านรูปหล่อเลยเดินออกมารับหน้าแทน ยิ้มให้นายพิเชษฐ์พลางตอบอย่างสุภาพชน ขออนุญาตในฐานะผู้ใหญ่บ้านนะครับ ถึงผมมีตำแหน่งต่ำต้อยความรู้น้อย แต่ก็ฉลาดพอที่จะมีคำอธิบายทุกอย่างเกี่ยวกับกฎหมาย และเผอิญความฉลาดน้อยนิดของผมขอบอกว่า ด้วยตำแหน่งของคุณแล้ว ผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องตอบข้อสงสัยอะไรคุณเลย คุณอยู่กรมที่ดินไม่ใช่หรือ ถ้าใช่ หน้าที่ของคุณวันนี้จบแล้ว กลับไปเถิดครับ ผมแน่ใจว่าเจ้าของบ้าน เขาคงไม่ชวนคุณอยู่ต่อเพื่อกินข้าวเย็นแน่ นายเชษฐ์รู้สึกเสียหน้ากับลูกน้องที่ตามมา แต่จะทำอะไรมากกว่านี้ก็ไม่ได้ จึงได้แต่พูดไว้เชิง อ๋อ ผมกลับมาแน่ มาดูความล่มจมของครอบครัวใครบางคน <laughs> นึกว่าทำตัวอยู่เหนือกฎหมายได้หรือไง พวกชั้นต่ำเล่นไสยศาสตร์ลวงโลก เงาร่างหนึ่งปราดเข้าใส่นายเชษฐ์ด้วยคมมีดที่วาววับ นาราผู้ซึ่งมีแก้วนาคราชในตัว สายตาจึงเลิศเลอผิดมนุษย์ พอเห็นว่าเป็นใคร เขาก็ผลาจากเจ้าใจ พุ่งตัวราวกับลมหอบหนึ่ง รวบร่างนั้นจนกลิ้งไปกับพื้นสามสี่ตลบอย่างทันเวลา ยาดาวเมือง นารากดร่างนั้นไว้แน่น พูดเสียงเบาหวิวให้ได้ยินสองคน อย่ามุทะลุ ฉันสัญญาว่าปัญหานี้จะแก้ได้ ไม่ ชายผู้นั้นส่งเสียงสั่นเครือ นายอย่าห้าม เฮายอมตาย แต่จะฆ่าไอ้คนผู้นั้น มันดูถูกนายข้า และที่สำคัญ มันมากับไอ้คนกลุ่มนั้น พวกที่เอาผู้หญิงในหมู่บ้านเฮาไปขาย เฮาจำได้ไม่ลืม นายดาวเมืองพูดเสียงสะอื้นจุกลำคอ นาราเพิ่งรู้ความจริง เขาค่อยๆลุกขึ้น พลางดึงร่างหนุ่มชาวเผ่าผู้สัตย์ซื่อตามมา กลุ่มนายเชษฐ์ผงาดไปด้วยความตกใจ พอตั้งสติได้แล้ว รู้อีกฝ่ายไม่กล้าจริง ที่จะมีเรื่องมีราว ก็หัวเราะออกมาอย่างเหนือชั้น เฮ้อ เฮ้ย โดนคดีพยายามฆ่าอีก พวกอ้วไม่เก็บมึงไว้ทำพ่อแน่ นาราส่ายหน้าช้าๆ ดวงตาเขามีแววเหนื่อยหน่าย ถอดมีดในมือนายดาวเมืองออกจากมือมาถือไว้เอง แล้วบอกให้ชายหนุ่มผู้ภักดี ไปนั่งสงบสติอารมณ์ กล่าวขอความช่วยเหลือจากเจ้าหยก ซึ่งยึดเจ้าจ๋ายไว้แน่น หยก อย่าปล่อยให้จ๋ายหลุดมา แล้วเขาก็พูดกับผู้ใหญ่จง ที่มองมาอย่างเข้าใจบางอย่าง คุณจงช่วยดูดาวเมืองด้วย ใครมีโทรศัพท์ถ่ายวิดีโอได้ ให้ถ่ายมาเป็นหลักฐานด้วย ผู้ใหญ่หนุ่มมองสบตากับนารา ราวกับเขารู้ว่ากำลังจะทำอะไร ผงกศีรษะตอบรับอย่างพร้อมใจ นาราหันไปมองนายพิเชษด้วยสีหน้าชั่งใจก่อนพูดขึ้น คุณว่าพวกผมเป็นคนเล่นไสยศาสตร์ชั้นต่ำงั้นหรือ ผมจะแสดงให้คุณเห็นเป็นขวัญตาว่ามันต่างกันอย่างไร